คือจู่ๆมันก็กลับมาฮิตแบบไม่มีเหตุผล ฮิตถล่มทลาย stream กันเต็มไปหมด ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเลยเพราะว่าผมเคยทำภาคหนึ่งไปแล้ว ในด้านกระแสตอบรับมันก็ดีใช้ได้เลยนะ เห็นมีหลายคนบอกผมว่าพี่ๆทำภาคสองด้วยสิ ก็โอเค จัดไป เพราะฉะนั้นเกมเก่าเล่าใหม่ในวันนี้เราจะมาพูดถึง Plants vs Zombies 2 กัน มารับชมกันได้เลยครับ ปอลอขออภัยสำหรับคนที่รอ Witcher สาม ด้วยนะครับ คือเกมมันยาวมาก จนผมกลัวจะทำไม่ทัน ยังไงก็ขอยกไปเป็นอาทิตย์ต่อไปแล้วกันเนาะ ย้อนกลับไปตอนเดือนมีนาคมโน่นเนี่ยตั้งแต่ผมลงเกมเก่าเล่าใหม่เกมนี้ในภาคแรกไป เร็วเหมือนกันนะ แป๊บๆหนึ่งจะปีหนึ่งละ คือตอนแรกผมก็ไม่คิดเลยว่าจะมีแผนทำภาคสองด้วย เพราะอย่างที่บอกผมไม่ค่อยปลื้มภาคนี้ เหตุผลหลักเลยก็คือมันขาดเสน่ห์แบบภาคแรกไปเยอะมาก ในภาคแรกเนี่ยมันคือเกมที่เล่นชิวๆที่อาจจะไม่ชิลมาก งงไหม ประมาณว่าไม่ต้องจริงจัง gaming แต่ก็เผลอไม่ได้ ถ้าเกิดวางแผนไม่ดีเนี่ยมีเล่นใหม่แน่นอน แต่กับภาคนี้โคตรต้องจริงจังเลย ถ้าจะบอกว่ามันเป็นเกมที่เอนไปทางยาก ผมก็ว่าใช่นะ แต่ผมไม่ได้หมายความว่ามันยากแล้วมันจะไม่ดีนะ มันก็สนุกดีท้าทายดี แต่ความยากในภาคนี้มันก็สามารถลดทอนได้ด้วยการเปย์ คือมันสามารถเปลี่ยนจากเกมยากกลายเป็นเกมง่ายได้เลยสำหรับคนที่ยอมจ่าย ตอนที่ผมเล่นภาคนี้ครั้งแรกน่าจะราวๆ หกถึงเจ็ด ปีที่แล้ว ตอนนั้นผมรู้สึกว่าทำไมเกมนี้มันเอาเปรียบเราจังเลยว่า เหมือนกับแบบถ้าเกิดไม่อยากหัวร้อนเราก็ต้องยอมจ่ายอ่ะถึงจะผ่าน เนี่ยแหละเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงบอกว่ามันดีไม่เท่าภาคแรก โคตรเกลียดเลยเกมแนว Pay to Win เนี่ย แต่หลายวันที่ผ่านมาผมก็ลองกลับมาเล่นดู ปรากฏว่าเออ มันก็ผ่านได้แฮะ แต่มันไม่ได้ผ่านแบบง่ายแบบภาคแรก จากเกมชิวๆนั่งเล่นมือเดียวดูหนังกินหนมไปด้วยได้ กลายเป็นเกมที่ต้องวางแผนใช้สมาธิมากขึ้นกว่าเดิม เอาจริงๆ คือถ้าไม่นับเรื่องที่มันเอาเปรียบผู้บริโภคเนี่ย ผมว่ามันโอเคนะ มันเป็นเกมที่สนุกใช้ได้เลย และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเกมนี้มันฟรีและก็มีบนมือถือ ถ้าเกิดคุณมีสมาร์ทโฟนเท่ากับว่าคุณโหลดมาเล่นได้นั่นแหละ แล้วต่อให้คุณไม่มีสมาร์ทโฟน คุณก็สามารถโหลดพวก emulator Android มาเล่นได้ ถูกใจ emulator ตัวไหนก็โหลดมาใช้กันได้เลย ส่วนเรื่องที่จู่ๆเกมนี้มันกลับมาบูมคน stream เยอะแล้วก็ยอดคนดูพุ่งเนี่ย อันนี้ผมไม่ขอออกความเห็นอะไรแล้วกันนะ คือลึกๆผมพอรู้แหละว่ามันเป็นเพราะอะไร คือไม่เอะใจกันเลยเหรอ คนติดตามหลักหมื่นแต่ยอดวิวหลายแสนเวลาที่เล่นเกมนี้ อันนี้มันคือมหากรรมเกมงู ดอท ไอ โอ Return ชัดๆ แต่ช่างมันเถอะ ผมจะไม่ขอพูดเรื่องนี้เยอะแล้วกัน เดี๋ยวดราม่า กลับเข้าเรื่องกันดีกว่า ก็อย่างที่บอกไป first impression ของผมกับเกมนี้มันไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย มันคือเกมที่ผมโหลดลง iPad และก็เล่นแก้เบื่อเวลาที่สมัยนั่งรถไปทำงานโน่นนะก็รู้กันอยู่ว่าเกมนี้มันไม่ได้ง่ายแบบที่เล่นชิวๆแล้วจะผ่าน ผมก็เลยไม่ค่อยชอบ พอดีสมัยก่อนเกลียดเกมยากนะ แต่ในด้านลูกเล่นของเสริมโหมดใหม่ความท้าทายเรียกว่าจัดเต็มมาเลย ถ้าใครคิดว่าภาคแรกมันน่าเบื่อไม่สะใจคุณจะต้องลองภาคนี้ ส่วนจะเล่นแล้วชอบหรือว่าจะเล่นแล้วเสียตังค์ อันนี้ก็แล้วแต่คนเลย และก็แน่นอนว่าช่วงเกมเก่าเล่าใหม่เนี่ยยังไงผมก็ต้องรีวิวให้ฟังกัน ถึงแม้ว่าหลายคนเนี่ยจะเคยเล่นแล้วก็เหอะ แต่ผมไม่สนอะอยากจะรีวิวอะโอเค มารับชมกันเลยดีกว่า เนื้อเรื่องของภาคนี้จะเป็นเหตุการณ์ที่อีตาเดฟหรือไอคนเนี้ยอยู่ดีๆพี่แกก็เกิดอยากจะกินทัสโก้ขึ้นมาในยุคที่หากินไม่ได้พี่แกก็เลยให้ Time Machine พาพี่แกย้อนกลับไปยุคที่ยังมีทัสโก้ขายให้หน่อยแล้วก็ไม่รู้อีท่าไหน Time Machine ถึงพาพี่แกย้อนไปเมื่อยุค สี่พันห้าร้อย ปีที่แล้วโดย Time Machine ให้เหตุผลว่ารออีก สี่พันห้าร้อย ปีเดี๋ยวก็ได้กินอย่างวะ และที่สำคัญเลยยุคนี้มันก็ยังมีซอมบี้ คือเนื้อเรื่องมันก็เอาฮาตามภาษาเกมนี้นั่นแหละคือเวลาอ่านก็ฮาดีแต่ถ้าเกิดขี้เกียจอ่านก็ไม่มีผลเหมือนมันเป็น dialogue ขำๆให้อ่านซะมากกว่าประมาณว่าใส่ๆไปเถอะเกมมันจะได้มีเนื้อเรื่อง โอเคข้ามมาดู gameplay กับการนำเสนอของเกมนี้กันเลยดีกว่าต้องขอบอกก่อนเลยว่าผมพลาดหนักมากอย่างที่บอกผมหนี Witcher สามมาทำเกมนี้เพราะว่าผมทำ Witcher สามไม่ทันที่ไหนได้เกมมันดันยาวกว่าซะงั้นโคตรพลาดเลยยังไงก็ขออภัยไว้ก่อนละกันถ้าภาพประกอบเนี่ยมันอาจจะดูไม่ค่อยหลากหลายคือที่จริงเนี่ยผมเล่นบน iPad ไปไกลมากแล้วแหละเพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมน่าจะทำรีวิวภาคนี้ได้ละเอียดพอสมควรอยู่มาเริ่มกันเลยละกันคือถ้าจะให้เปรียบเทียบเนี่ยภาคที่แล้วมันจะเป็นแบบชิลๆง่ายๆไล่ระดับจากง่ายไปจนมันยากขึ้นแต่กับภาคเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปพอสมควรเลยอย่างแรกเลยนะมาด่านแรกมันก็ดุเดือดแล้วจำนวนซอมบี้กับความไวในแต่ละ wave เนี่ยไวมากคือปัญหาเรื่องทรัพยากรแสงที่ใช้สร้างพืชมากันบ้านเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลยแต่ปัญหามันจะกลายเป็นว่าเราไม่สามารถรับมือซอมบี้พวกนี้ได้ทันไปซะอย่างนั้นยิ่งเกมไหนพลาดลืมหยิบพืชแก้ทางซอมบี้บางชนิดมานะบอกเลยว่าซวยพวกซอมบี้มันก็มีหลากหลายมากขึ้นความสามารถความกวนตีนก็เยอะขึ้นบางตัวที่เราเจอในช่วงท้ายเกมของภาคแรกก็ดันมาเจอช่วงต้นเกมของภาคนี้ขอย้ำอีกทีแล้วกันว่ามันไม่ใช่เกมง่ายเลยที่เด็กจะเล่นได้แบบชิวๆถ้าเกิดไม่ยอมเปย์ ยังไงก็เก็บบัตรเครดิตให้ห่างจากมือเด็กแล้วกันนะเดี๋ยวมันจะลั่นเอาแต่ยังไงซะในความยากเขาก็ให้พลังผู้เล่นมาเยอะพอสมควรเหมือนกันอย่างแรกเลยก็คือระบบการใช้เมล็ดพืชซึ่งมันจะทำให้พืชของเราสามารถใช้ท่าไม้ตายได้ซึ่งเมล็ดพวกนี้ก็จะ drop จากซอมบี้ที่มีแสงวิบวิบวับนั่นแหละถ้าเราใช้ถูกจังหวะถูกสถานการณ์มันจะทำให้เรารอดพ้นจากสภาวะคับขันได้เลยแต่ในบางกรณีที่เราจวนตัวจริงๆแล้วถ้าเกิดไม่มีเมล็ดพืชอยู่เนี่ยเราจะซื้อเอาก็ได้นะหมายถึงซื้อด้วยเงินในเกมอะ หนึ่งพัน ต่อหนึ่งเม็ดคิดเอาแล้วกันนะว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้ม แล้วก็อีกอย่างที่เป็นเหมือนพลังพิเศษที่เราจะใช้ได้ในยามฉุกเฉินมันจะเป็นพลังพิเศษเช่นการยิงน้ำแข็งการดีดซอมบี้ออกจากฉากหรือว่าการช็อตไฟฟ้าคือบางกรณีเนี่ยมันจะมีแบบที่เราสร้างพืชมากันซอมบี้ไม่ทันประมาณว่าซอมบี้จะเข้าบ้านแล้วเฮ้ยระบบเนี่ยมันช่วยได้เยอะแต่ก็เหมือนกับเมล็ดพืชนั่นแหละคือถ้าอยากใช้ก็ต้องจ่ายด้วยเงินในเกมดังนั้นเงินในเกมเนี่ยจะกลายเป็นทรัพยากรฉุกเฉินที่จำเป็นมากเลยทีเดียว แต่สิ่งที่ภาคนี้เหนือกว่าภาคแรกแบบเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือความหลากหลายอย่างที่บอกซอมบี้มันมีหลากหลายชนิดมันกวนตีนมากขึ้นแต่ผู้เล่นก็มีพืชชนิดใหม่เยอะขึ้นเช่นกัน มันเยอะชนิดที่ว่าเยอะกว่าภาคแรกแบบหลายเท่าตัวเลยยิ่งถ้าเล่นไปไกลก็จะยิ่งได้พืชชนิดใหม่เยอะขึ้น และมันก็ไม่ได้มีดีแค่จำนวนนะ ระบบหนึ่งที่ผมชอบมากเลยก็คือระบบอัปเกรดพืชให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น อาจจะเป็นการเพิ่ม damage การลด cooldown หรืออะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่ชนิดของพืช โดยวิธีการอัปเกรดเนี่ยเราจะต้องเก็บการ์ดให้ครบตามจำนวน บวกกับการใช้เงินในเกมอีกนิดหน่อย ในส่วนของการ์ดในการอัปเกรดเนี่ยเราจะได้มาจากการสุ่มเวลาทำอีเวนต์หรือว่าผ่านฉากบางฉากนั่นแหละ ส่วนจะได้การ์ดของพืชชนิดที่ต้องการหรือเปล่า อันนี้ก็ดวงล้วนๆ นี่มันกาชาแบบไม่เสียเงินชัดๆเลยนี่หว่า ซึ่งถ้าใครรอไม่ไหวอยากเทพไวๆก็เอาเลย เปย์มันซะ ในส่วนของสวนหลังบ้านก็มีประโยชน์มากขึ้น ในภาคนี้มันจะกลายเป็นการปลูกพืชเพื่อที่จะทำการ boost พืชชนิดเดียวกัน ประมาณว่าถ้าเกิดมันโตเต็มที่เราก็สามารถใช้ความสามารถในการ boost ไปใช้ในฉากได้ ซึ่งพืชชนิดที่ถูก boost เนี่ยมันจะโคตรโหดเลย เวลาที่เราสร้างมันจะสามารถใช้ท่าไม้ตายฟรีๆได้หนึ่งครั้ง ฉากไหนยากเกินไปก็กด boost เอาเลย ไม่ต้องคิดมากเกมมันง่ายขึ้นเยอะ แต่ขัดใจอย่างหนึ่งทำไมพืชบางชนิดเนี่ยมันต้องบังคับเติมด้วยวะ ทั้งๆที่มันเป็นพืชจากภาคที่แล้วแท้ๆ พวกฉากในภาคนี้ก็หลากหลายมากขึ้น มีหมดอะยุคอียิปต์ยุคโจรสลัดยุคคาวบอย ลามไปยันยุคอนาคต ซึ่งก็แน่นอนว่าซอมบี้กับพวกลูกเล่นต่างๆเนี่ยมันก็ถูกเปลี่ยนไปตามฉากพวกนี้ ในแต่ละฉากก็จะมีพวกพืชชนิดใหม่ๆที่รอให้เราปลดล็อกกับพวกมินิเกมทั้งหลายอยู่ มินิเกมบางอันเนี่ยโคตรยากเลยนะ บางฉากมีการจำกัดจำนวนพืชที่เราสร้างด้วย และเมื่อเราเล่นด่านย่อยจนครบ มันก็จะพาเราไปเจอกับบอสประจำฉาก ซึ่งการสู้กับบอสเนี่ยสนุกมาก สนุกไม่แพ้ภาคแรกเลยแหละ และข้อดีอีกอย่างของภาคนี้ก็คือเราสามารถข้ามไปเล่นฉากไหนก่อนก็ได้ ประมาณว่าอยากได้พืชชนิดนี้อ่ะ ขอเล่นฉากนี้ก่อนแล้วกัน แต่เดี๋ยวก่อน ยังก่อนอย่าเพิ่งดีใจโดยเฉพาะสายฟรี เพราะถึงแม้เราจะสามารถโดดไปเล่นฉากไกลๆได้ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเล่นผ่าน อธิบายง่ายๆเลยนะ พืชที่เรามีมันยังไม่เทพพอที่จะเล่นให้ผ่านได้นั่นแหละ อารมณ์ประมาณว่าโนวิดแต่ไปเจอบาโฟอะไรประมาณนั้นน่ะ สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องค่อยๆเล่นค่อยๆฟาร์มชนิดพืชใหม่ๆไปเรื่อยๆทีละขั้นอยู่ดี แต่ส่วนตัวผมว่าแบบนี้สนุกดี เกมมันจะได้ไม่ง่ายเกินไป มันจะค่อยๆ step ยากขึ้น มันจะทำให้เราอยู่กับเกมได้นานขึ้นนั่นแหละ ส่วนที่เหลือมันจะเป็นพวกเรื่องยิบย่อยละ มันจะเป็นพวกอีเวนต์พวกโหมด arena ไม่ก็โหมดที่เราจะต้องสู้กันแบบยาวๆ แต่ยังไงซะ gameplay มันก็ยังเป็นรูปแบบเดิม คือทำยังไงก็ได้ให้ซอมบี้มันไม่หลุดเข้าบ้านเราก็พอ โดยรวมแล้วคือมันสนุกเร้าใจขึ้นเยอะ แต่ก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับคนหัวร้อน ในส่วนของด้าน Pay to Win เนี่ยมันก็ไม่ได้หนักประมาณว่าต้องเปย์อะไรขนาดนั้น คือถ้าเติมเกมมันก็ง่าย แต่ถ้าเกิดไม่เติมมันก็เล่นได้นะ แต่ว่ายากหน่อย ประมาณว่าเติมเพื่อให้เกมมัน easy ขึ้นนั่นแหละ ในส่วนนี้พิจารณาเอาเลยแล้วกันว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม ขอแถมให้นิดนึงแล้วกัน ถ้าเกิดใครจะสร้างช่อง stream เล่นเกมนี้บนแพลตฟอร์ม ตึ๊ดๆ ก็เอาเลย เวลานี้คือเวลาทองเลย แต่ถ้าถามผมว่าจะกลับไป stream ไหม ผมไม่เอาละ หมดศรัทธากับวงการนี้ไปแล้ว ผันตัวมาเป็น creator วิดีโอเนี่ยแหละ ดีแล้ว แล้วคุณล่ะ มีความเห็นอะไรเกี่ยวกับเกมนี้บ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์ให้ฟังกันด้วยนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน ถ้าสมมติข้อมูลมันตกหล่นอะไรตรงไหนไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะข้อมูลมันเยอะมากจริงๆ เยอะจนผมตกใจเลยว่าเนี่ยมันคือเกมฟรีนะเว้ย เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครมีเวลาก็ไปโหลดมาเล่นกันได้เลยครับ Android iOS หรือจะ Emulator บน พี ซี ก็แล้วแต่สะดวกใจเลย แต่สำหรับผมแค่นี้พอละไม่เอาละ ไม่ใช่ว่าไม่สนุกนะ แต่มันไม่มีเวลาแล้ว เกมมันยาวเกิน และยิ่ง Cyberpunk ก็กำลังจะมาให้เล่นกันแล้วด้วย เอาเป็นว่าเจอกันอีกทีในตอนรีวิว Cyberpunk เลยก็แล้วกัน ดูสิมันจะสมกับการรอคอยหรือเปล่า ส่วนใครที่รอ Witcher สามเนี่ยอย่าเพิ่งโกรธกันนะ สัญญาว่ามาแน่ๆ แต่มาช้านิดนึง เอาละวันนี้ก็น่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้ก็สามารถสนับสนุนกันได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญเลยอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนสนุกและก็มีความสุขในการเล่นเกม สวัสดีครับ